ค่ะ เอาละค่ะ มาเข้าสู่ของอีกเรื่องนะคะเป็นเรื่องเอ่อน่าสนใจอีกเรื่องนะเป็นเรื่องของปากท้องประชาชนนะคะเป็นเรื่องที่เอ่อทำอย่างไรคุณภาพชีวิตของประชาชนได้ดีขึ้นนะคะเอ่อท่านเข้ามาเรื่องของโครงการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดกระบี่โครงการนี้เป็นโครงการมันเป็นยังไงคะท่าน
ครับ ครับก็เป็นโครงการที่รัฐบาลได้ให้ความสำคัญ แล้วก็เป็นนโยบายที่ให้ดำเนินการทั่วประเทศนะครับ
ค่ะ ค่ะ
วันที่สามนี้ก็จะเป็นการประชุมทั้งในส่วนของผู้บริหารของจังหวัดอำเภอเนี่ยประชุมที่หาดใหญ่ด้วย
อ๋อค่ะ
ท่านรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงมหาดไทยก็จะมาเป็นประธานในการประชุมด้วย
อ๋อค่ะค่ะ
นะครับ ก็นำเรียนว่า เป็นการที่จะแก้ปัญหา ครัวเรือนที่ยากจนครัวเรือนเปราะบาง โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งจังหวัดกระบี่ก็ได้กำหนดให้การขจัดความยากจน และการพัฒนาคนทุกช่วงวัย อย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเป็นวาระสำคัญ
ค่ะ
ในการขับเคลื่อนงานของจังหวัดกระบี่
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ได้มีการดำเนินการนะใช้ข้อมูลเรียกจากข้อมูล
ค่ะ
ที พี แมป นะ เป็นข้อมูลของสภาพัฒน์นะที่ได้รวบรวมข้อมูลของครัวเรือนเปราะบาง ในส่วนของจังหวัดกระบี่ก็นำเรียนเฉพาะในส่วนของอำเภอเมืองก็แล้วกันนะครับ
ค่ะ
ว่าในพื้นที่อำเภอเมืองเราเนี่ยมีสิบตำบลห้าสิบเก้าหมู่บ้านสิบสี่ชุมชนเนี่ย
ค่ะ
เรามีข้อมูล ที่ ได้จากจปท แล้วก็กลุ่มเป้าหมายครัวเรือนเปราะบาง
ค่ะ ค่ะ
ต่างๆเนี่ย ที่มีการ วิเคราะห์มาแล้วนะครับ ก็มี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบแปด ครัวเรือน สามพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด คนนะครับ ซึ่งเป็นข้อมูลดิบมาก่อนเราก็ที่เขาเขาวิเคราะห์มาเราก็ไปตรวจสอบอีกทีว่าเป็นครัวเรือนยากจนจริงหรือเปล่าเปราะบางหรือเปล่านะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็นำเรียนว่าในกลุ่มนี้ก็จะมีอยู่สี่ส่วนนะครับ มีกลุ่มเปราะบางนะจำนวน สี่ร้อยแปดสิบ ครัวเรือนนะครับ
ค่ะ
ที่ตกเกณฑ์รายได้จปทต่ำกว่า สามหมื่นแปดพัน บาทต่อคนต่อปีเนี่ย
ต่อปี
อีก ยี่สิบ ครัวเรือน และเป็นข้อมูลของกระทรวงพัฒนาสังคมเนี่ยครับอีก สิบเจ็ด ครัวเรือน เป็นข้อมูลของกระทรวงแรงงานเนี่ย นะของผู้ประกันตนเนี่ยอีก หนึ่งพันสามร้อยสิบเอ็ด ครัวเรือน
ค่ะ
ซึ่งในส่วนของอำเภอเมืองเนี่ยเราก็ได้มีการจัดตั้ง ชุดทีมปฏิบัติการ ในระดับพื้นที่ลงไปตรวจสอบข้อมูล
ค่ะ
เบื้องต้นก่อน
ค่ะ
ว่า ไปดูแล้วว่า ข้อมูลเหล่านี้เนี่ย ที่เราได้รับมาเนี่ยจากจปทก็ดีจากไอ้
ค่ะ
ไอ้กลุ่มเปราะบางต่างๆก็ดี จนจริงหรือเปล่าเปราะบางจริงหรือเปล่า นะครับ ส่วนหนึ่งก็ที่เราลงตรวจได้ในพื้นที่
ค่ะ
กับส่วนที่ต้องให้ทางพมจ.หรือว่าแรงงานก็ตรวจสอบด้วย ก็ปรากฏว่า จาก ข้อมูล หนึ่งพันแปดร้อย กว่าเนี่ยก็เหลือเพียง สองร้อย ห้าสิบแปด ครัวเรือน สองร้อยห้าสิบแปดครัวเรือน
อันนี้หมายถึงว่า
ที่ที่ ข้อมูลณปัจจุบันนะ
ณ ปัจจุบันคืออันอันอัน
ณปัจจุบันแต่ว่าสามารถเพิ่มเติมได้เพราะข้อมูลจปทมันข้อมูลที่เขา
อันนี้ อ่า
จัดเก็บก่อนหน้านี้ปีนี้ก็มีการจัดเก็บ มาใหม่อีกแล้ว เดี๋ยวก็ต้องมาดูว่าข้อมูลที่จปทที่จัดเก็บใหม่เนี่ยรายได้ที่ตกเกณฑ์อีกเท่าไหร่
ค่ะ
หรือคนที่มันจนขึ้นมาอย่างโควิดเนี่ยพอเกิดโควิดคนที่ไม่อาจจะมีรายได้เป็นพนักงานเคยมีอยู่โรงแรมอะไรต่างๆตอนหลังตกงานตกอะไรเนี่ยก็อาจจะเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นข้อมูลเหล่านี้อาจจะเพิ่มขึ้นมากกว่านี้
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้เองผมก็ในส่วนของอำเภอเมืองนะ
ค่ะ
ผมก็ให้ นอกจากไปลงไปตรวจสอบแล้วเนี่ยให้ไปทำ ข้อมูลรายครัวเรือน เป็นแฟ้มเรียกว่า Family Folder ขึ้นมาเพื่อจะพัฒนาครัวเรือนให้ทำขึ้นมาครัวเรือนหนึ่งสองชุด
อืม
ชุดหนึ่งเนี่ยให้ผู้ใหญ่บ้านเก็บไว้
ค่ะ
อีกชุดหนึ่งก็ให้ฝ่ายเลขาคือพัฒนาชุมชนอำเภอเนี่ยสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเก็บไว้
ค่ะ
ทีนี้เวลา การให้ความช่วยเหลือเนี่ย บางที ในพื้นที่เนี่ยคนที่ผมบอกว่าคนกระบี่มีน้ำใจบางทีกำนันผู้ใหญ่บ้านท้องถิ่นเนี่ยให้ความช่วยเหลืออยู่แล้วเนี่ยเขาจะได้บันทึกได้อย่างสายไทยเนี่ยเขาก็มีการลงไปดูแลแล้วให้การช่วยเหลือทางพมจ.ให้ความช่วยเหลือเนี่ยก็ได้มีการบันทึกได้ว่าครัวเรือนนี้ได้รับการช่วยเหลืออะไรบ้าง
ค่ะ อืม
มีไปแจกเมล็ดพันธุ์ผักก็ได้บันทึกไว้
อืม
เพราะฉะนั้น ข้อมูลมันจะได้เก็บดูว่าแต่ละครัวเรือนแต่ว่าใครมาปุ๊บเนี่ยจะรู้เลยครัวเรือนนี้เนี่ยหน่วยงานรัฐเรามีหน่วยไหนเข้าบ้างหรือเปล่าหรือไม่มีใครไปดูแลเลยเพราะไม่อยากจะให้เห็นว่า
อ๋อ
ข้อมูลในในการรายงานเนี่ยไม่ตรงกับข้อเท็จจริงรายงานไปดูหมดแล้วอะไรหมดแล้วแต่ข้อเท็จจริงไม่มีเพราะฉะนั้นผมให้มีรูปหมดเลย
ค่ะ อ๋อ
ครัวเรือนรูปบ้านรูปคนที่อยู่ในครัวเรือนเนี่ยหน้าปกเลย แล้วข้างใน การไปเยี่ยมเยียนการให้ความช่วยเหลือต่างๆเมื่อไรอะไรเนี่ย
มี ไทม์ไลน์ timing ด้วย
เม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 รู้
timing <chuckles>
ได้มีการบันทึกตลอด
มีเวลา ค่ะ
นะได้มีการบันทึกตลอดเพราะฉะนั้นเราจะรู้เลยว่า อย่างสิ่งหนึ่งที่ผม ผมบอกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์แต่พอเดือนแห่งความรักก็คือหนึ่งต้องลงหมด
ค่ะ
สองร้อย ห้าสิบแปดครัวเรือนเนี่ยหนึ่งเราทำ Family Folder ไอ้แฟ้มข้อมูลหมดแล้ว ก็จะมีสองประเภทครับประเภทที่พัฒนาได้ คือสามารถช่วยเหลือตัวเองได้
อืม แยกมาอีก
อ่า ร้อยสามสิบห้าครัวเรือนกับประเภทที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เช่นผู้ป่วยติดเตียงอะไรอย่างต่างเนี้ย เอ่อ อีกร้อยยี่สิบสามครัวเรือน ก็มาแยกประเภท
อื
เพราะฉะนั้นการก็มาดูว่าไอ้ที่ที่เราที่ช่วยเหลือได้เนี่ย
ม
มันจะมีแบ่งเป็นมิติ นะไม่ก็แบ่ง เป็นมิติต่างๆห้ามิติ มิติด้านรายได้มิติด้านการศึกษามิติสุขภาพ มิติความเป็นอยู่และมิติการเข้าถึงบริการของรัฐ
ห้ามิตินะคะ
นะห้ามิติแต่ละมิติเนี่ยก็มาดูว่าสองร้อยห้าสิบแปดครัวเรือนเนี่ยครับ
อยู่ที่
ที่ ที่ต้องไอ้ไอ้ช่วยเหลือหรือแก้ปัญหาเนี่ย ด้านรายได้ในเท่าไหร่
อื
แต่บางคนก็มีหลายมิตินะ
ม
ทั้งรายได้ด้วยทั้งสุขภาพด้วยอะไรเนี่ย มันก็อาจจะซ้ำกันได้
อ๋อ
นะแต่ก็จะไปแยกได้ว่า อย่างด้านรายได้เนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบหกครัวเรือนเนี่ย เราจะช่วยเหลืออะไรเขาได้บ้าง ที่เราทำอย่างเช่น มีเมล็ดพันธุ์ผักก็ไปมอบให้เขามีที่ดินอยู่
ค่ะ
เรายึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพราะฉะนั้นบางอย่างเนี่ยถ้าสามารถช่วยเหลือตัวเองได้สามารถปลูกผักได้อะไรได้เนี่ย
ค่ะ
เราหรือว่าถ้าเรามีพันธุ์สัตว์พันธุ์อะไรให้เขาเนี่ย นะ
ให้เขาไปต่อยอด
ไอ้เขาต่อยอดอย่างเช่นที่เราเคยทำก่อนหน้านี้นะผมยกตัวอย่างที่เคยอยู่อำเภอเนี่ย
ค่ะ
ให้พันธุ์ไก่ไปเนี่ยไก่ไข่เนี่ยเขาก็มีไข่ บริโภคได้อย่างนี้แหละ
ใช่
หรือให้อุปกรณ์ในการประกอบอาชีพ นะ บางอย่างเนี่ย เราเข้าไปเนี่ยอย่างของอำเภอเมืองเนี่ย เขาสามารถพัฒนาตัวเองได้
ค่ะ
เขา มีทักษะในการจักสานน่ะ
ค่ะ อ๋อ
ผู้ใหญ่บ้านนะทีมงานในพื้นที่เขาก็ไปตัดไม้ไผ่ไปให้ อันนี้เขาก็จักสานขายซุ้มไก่อ่ะ
อืม อ๋อ ซุ้ม
อันละสามร้อย สามร้อยซุ้มไก่ที่ที่ที่ครอบไก่อ่ะ
โดย ค่ะๆๆ
นะ ผมรู้แค่ใจนะ
เข้าใจ
วันก่อนก็มีคลิปลงไอ้ที่ไปรษณีย์ไปส่งไอ้ไอ้เนี้ยซุ้มไก่
ๆ ซุ้มไก่
นะ นะก็นี่เขาขายสามร้อยแล้วเราก็พยายามหาลูกค้าให้อะไรให้เนี่ย เนี่ยคือคือบางทีเขาเขาผมว่าบางคนที่เขาสามารถพัฒนาตัวเองได้เนี่ยเขาก็อยากช่วยเหลือตัวเองนะ เพราะบางทีเขาขาดอุปกรณ์ขาดเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยเราก็สามารถไปให้การช่วยเหลือเขา
ค่ะ
หรือในเรื่องของเงินช่วยเหลืออะไรต่างๆนะ บางทีเนี่ยเขาก็จำเป็นที่ต้อง คือถ้ามีเงินส่วนใหญ่แล้วก็ปัญหาอื่นก็จะลดน้อยลงไปด้วยแต่ถ้าไม่มีเงินเนี่ยเพราะการมีเงินถ้าเรารอลักษณะ ให้ปลายอย่างเดียวเนี่ยก็คงลำบากเพราะการให้เขาช่วยเหลือตัวเองได้เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ นะอยากให้เขาประกอบอาชีพได้มี
ค่ะ
รายได้ได้อย่างนี้ก็จะดีขึ้นนะ เรื่องสุขภาพเนี่ยผมบอกถ้าเรื่องสุขภาพเนี่ย เจ็ดสิบแปดครัวเนี่ย อันนี้ต้องร้อยเปอร์เซ็นต์นะ สุขภาพนี่ต้องมีอสมไปเยี่ยมรพสต ให้คำปรึกษาหรือให้ยาอะไรต่างๆเนี่ยต้องดูแลเรื่องสุขภาพอันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องได้รับร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นเดือนนี้ทุกครัวเรือนเนี่ย
ค่ะ อืม
ได้เรื่องสุขภาพเลยเราไปดูแลหมดจริงๆเขาดูแลอยู่แล้วแต่บางทีเราไม่ได้ทำข้อมูลนะ
ค่ะ อืม
ผมเลยให้ทำข้อมูลหมด แต่ละครัวเลยที่มันมีปัญหากี่ด้านกี่มิติก็ว่าไปนะส่วนเรื่องความเป็นอยู่เนี่ยเพราะหลายหลายครัวพอยากจนเนี่ย บางทีบ้านเนี่ย บ้านก็หลังหนึ่งอยู่หลายคนไม่มีที่กั้นห้องบ้างหรือว่า
หลังหนึ่งอยู่หลายคนนะ อา ทำยังไงตรงนี้
ฝาบ้านไม่มีก็มีนะลงไปดูในพื้นที่จริงเนี่ย
เออนี่ทำยังไง?
ไม่มีฝาบ้านหนึ่งก็ให้ บางคนก็อยากช่วยตัวเองนะสมสะสมเงินบ้างอะไรบ้าง สองก็คือเราอาจจะหาวัสดุไอ้ก็ช่วยกันในพื้นที่นะ ไอ้ที่เราขอพมจก็ว่าไปไอ้ที่เราต้องช่วยเหลือกันเองเนี่ย
อืม
เจ้าบ้านก็ต้องช่วยด้วย
ค่ะ
หรือว่าใครมีน้ำใจเนี่ยก็ต้องช่วยได้อย่างนี้เป็นต้น นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็ เรื่องการเข้าถึงบริการของรัฐนะ
ค่ะ
เรื่องบัตรพิการพิการคนพิการต่างๆบางทีอาจจะไม่มีแต่ส่วนใหญ่แล้วในพื้นที่ลงไปดูแล้วเรียบร้อยหมด
ค่ะ
ไม่มีทั้งห้า
มันมีการสำรวจจากผู้นำในท้องถิ่นอยู่แล้วนะคะ
มีการสำรวจในพื้นที่ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมเรียนว่าในส่วนของอำเภอเมืองเนี่ย เราก็ได้มีการขับเคลื่อนตลอดท่านผู้ว่าเองก็ให้ความสำคัญนะทุกเดือนท่านท่านได้เห็นไหมในที่ประชุมประจำเดือนเนี่ย
ใช่ <chuckles>
ท่านให้มีการสรุปแล้วก็นำเสนอผลดำเนินงานของแต่ละอำเภอ
ค่ะ
ว่าแต่ละอำเภอไปทำอะไรบ้างโดยเฉพาะเคสต่างๆที่เราไปให้ความช่วยเหลือต่างๆก็ก็อยากจะฝากว่าเรื่องของการแก้ปัญหาความยากจนเนี่ย ความร่ำรวยเนี่ย ไม่จีรังนะแต่ความยากจนเนี่ย มีความยั่งยืน
มี
<laughs> ยั่งยืนอยู่ได้นาน
มันกลับกันนะคะ
มันอยู่ได้นานเพราะฉะนั้นเนี่ยทำยังไงให้ให้อะไรนะ คนได้เข้าถึงโอกาส เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยคนเข้าถึงโอกาสเยอะนะถ้าเราไป มันมีโอกาสมากมายทำอย่างไรเขาได้รับรู้แล้วก็อาจจะต้องขอเครื่องมือไปอะไรต้องไปสนับสนุนให้เขา ผมลงไปพื้นที่เองเนี่ยเจอหลายครอบครัวนะ
ค่ะ
เขามีทักษะทำอะไรนะเฟอร์นิเจอร์อย่างเนี้ย
ค่ะ
มันถ้าเราเศษไม้ที่ไม่ใช้เอาไปให้เขาเนี่ย
ค่ะ
นะเขาก็สามารถ ทำเฟอร์นิเจอร์ขายได้อย่างนี้เป็นต้น เพราะหลายครัวที่เราลงไปดูเนี่ย เขาสามารถช่วยเหลือได้แล้วภูมิใจด้วยนะ หลายคนทำทำหรือว่าทำอะไรนะอะไรนะวันก่อนที่ พวกด้ามจอบอะไรต่างๆเนี่ยด้ามมีดเขาทำอ่าเขาด้ามขวานเนี่ย
ด้ามมีดด้ามจอบ ค่ะ ค่ะ
เขาเขาเขาเป็นครัวเรือนเปราะบางนะแต่เขาทำขายเขาภูมิใจกว่าเราไปให้อีกให้ช่วยซื้อของเขาเนี่ย คือเพราะบางทีเราก็ต้องหาตลาดให้เขา นะบางทีของดีๆอย่างเนี้ยพอมีงานมีอะไรอย่างเงี้ยเราก็ควรไปอาจจะเอาของมาช่วยจำหน่ายให้เขา
ค่ะ ค่ะ
เขาได้มีช่องทาง นะครับ
ค่ะ อันนี้ก็เป็น เขาเรียกอะไรอะ มีทักษะ มีความสามารถ แต่ว่าการเข้าถึง เอ่อ ตลาด
ครับ
หรือว่าไอ้ส่วนที่จะมาสนับสนุนที่เขาจะใช้อะไรเนี่ยนะ เขายากจนอยู่แล้วนะคะแต่มีความสามารถตรงนี้
ครับ
แต่ละหน่วยเข้าไปดูแลเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ เอ่อ ช่วยเหลือกันได้อย่างเต็มที่ สังคมก็ได้มีการอย่างน้อยขยับคนกลุ่มนี้ให้มาอยู่อีกอัพหนึ่งว่าเขาสามารถเลี้ยงตัวเองได้
ครับ ในส่วนของชมรมแม่บ้านมหาดไทยของจังหวัดกระบี่
ค่ะ เป็น
คุณนายท่านผู้ว่า
อ่า เป็นไงบ้างคะท่าน
สุภาเพ็ญ ศิริมาศเนี่ยก็ก็ลุกทุกวันเหมือนกันนะ
เห็นเชิงรุกเหมือนกันนะคะ อ่า เชิงรุกนะคะ
ให้
วันนี้ก็มีเหมือนกันนะ
แม่บ้านแต่ละอำเภอ
วันนี้ก็มี
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เก้าครึ่งก็ประชุมกันอีกนะครับ
อ่าใช่
ก็ให้ความสำคัญเรื่องของการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง นะให้ให้ทาง
ค่ะ
นอกจากกาชาดแล้วลงไปดูแล้วเนี่ยทางแม่บ้านมหาดไทยแต่ละอำเภอเนี่ยก็ต้องลงไปดูไปช่วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะมีแผนลงตลอดนะกิจกรรมเราเราต้องการให้ กลุ่มเปราะบางเนี่ยได้รับการช่วยเหลือ ประเภทสงเคราะห์ก็ว่าไปแต่ที่ที่สามารถพัฒนาตัวเองได้เนี่ยทำอย่างไรให้เขาเนี่ยสามารถยืน
ค่ะ
อยู่ได้ด้วยตนเองเพราะว่าถ้าเขายืนอยู่ได้ด้วยตนเองเมื่อไหร่เนี่ย เราก็ต้องไม่ไม่ไม่ต้องไปเป็นภาระในการดูแล นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าบางประเภทก็จำเป็นที่บอกต้องสงเคราะห์อย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ ค่ะ เอาล่ะค่ะท่านแล้วของอำเภอถ้าของอำเภอเมืองนี่ท่านอย่างกลุ่มที่ท่านพูดถึงเนี่ยที่จะต้องเข้าโครงการเนี่ย กี่เปอร์เซ็นต์ได้คะท่านถ้าดูแล้วจากเปอร์เซ็นต์จำนวน
ก็ก็ คนคนกระบี่ท่านคิดดูคนกระบี่เนี่ย
ประมาณ อยู่แต่มีคน
เอ่อ
ในพื้นที่อีกเนี่ย
หนึ่งแสนกว่าคน แสนกว่าคนเนี่ย ผมว่าน้อยนะผมยังคุยกับนันผู้ใหญ่บ้านว่าเนี่ยข้อมูลรายตำบลเนี่ยยกตัวอย่างกระบี่น้อยเนี่ยกลุ่มเปราะบางเจ็ดสิบครัวจริงหรือเปล่า ผมยังถามว่าจริงหรือ เออ หรือที่ อ่าวนาง อ่าวนางเนี่ย เหลือเก้าครัวเรือนจริงหรือเปล่า อาจจะมีมากกว่านี้
ค่ะ
ที่บอกมีมากกว่านี้เนี่ยเราเราอิงข้อมูลหลายหลายส่วนของราชการก็จริง
ค่ะ
แต่ผมยังย้ำกำนันผู้ใหญ่บ้านนะ ต้องดูด้วย อย่าให้ในพื้นที่เราเนี่ย ได้รับความเดือดร้อนจนเขาต้องออกสื่อว่า เขา เอาไม่มีครัวเรือนเปราะบางเลยแต่มีออกสื่อว่าเขาเดือดร้อนเลยเนี่ยเพราะการดูแลพี่น้องประชาชนเนี่ยถึงไม่ได้อยู่ในนี้นะ
ไม่มีที่ ค่ะ
ถึงไม่ได้อยู่ในระบบของเอ่อของที่กลุ่มเปราะบางที่อำเภอหรือจังหวัดมีก็จริง แต่ทุกพื้นที่จะต้องได้รับการดูแลช่วยเหลือ นะ
ค่ะ
จะต้อง ถือว่าเป็นหน้าที่ของทุกส่วนร่วมกันแล้วก็คงตอนนี้จังหวัดเองก็
ค่ะ
ทำข้อมูลเนี่ยเห็นทางจังหวัดก็แจ้งทุกส่วนราชการให้เข้าไปบูรณาการในการช่วยเหลือ
ภาคเอกชนก็เข้ามาช่วยด้วยภาคส่วนค่ะว่าท่านผู้ว่าจะเน้นในการทำงานต้องทำกันเป็นภาคส่วนเป็นทีมกันนะคะถึงจะขับเคลื่อนสิ่งเหล่านี้ไปได้นะคะ
ใช่ภาคเอกชนก็ช่วยได้เยอะ ครับ ครับ เป็นทีม ครับ ครับ
ค่ะนี่ก็เขาเรียกเป็นโอกาสดีๆนะคะที่จะเกิดประโยชน์กับสังคมคนกระบี่เรานะคะซึ่งจังหวัดกระบี่เองก็ได้ความสำคัญนะคะในเรื่องของเอ่อการดำรงชีวิตหรือความเป็นอยู่นะคะของแต่ละท่านนะคะในการที่จะโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางที่จะต้องหาวิธีการช่วยเหลือทำยังไงให้ได้ให้เขาช่วยตัวเองได้ยืนหยัดในสังคมได้
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็เขาเรียกอะไรได้อยู่อย่างพอเพียงมีกินมีใช้นะคะ
ครับ ครับ
อ่านี่ก็เป็นการสร้างความเข้มแข็งของสังคมให้มีความยั่งยืนต่อไปนะคะค่ะอ่า